วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำ quest ซ่อนปากกานะครับเพื่อที่จะทำภารกิจใบเมเปิลแฝงเนี่ยให้สำเร็จดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาทำ quest นะครับของปากกาซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะยังไม่ได้ทำและหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ในตรงนี้นะครับเราจะมารับ quest ใบเมเปิลเนี่ยจากเจ้าตัว เอ็น พี ซี นะครับที่ชื่อว่าหลิวซานจะอยู่ที่ map เปี้ยนจริงนะครับในพิกัดอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ซึ่งตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ทำเนี่ยคุณผู้ชมมารับ quest ใบเมเปิลได้เลยนะซึ่งมันก็จะมีให้เราสนทนาไปก่อนนะครับในตอนแรกจะยังไม่มี quest ใบเมเปิลเนี่ยปรากฏให้เราได้ทำนะครับเราก็จะมาในส่วนของตัว เอ็น พี ซี ที่ผมชี้พิกัดไว้เลยนั่นเองคือในตรงนี้นะครับมันก็จะถามเราว่าสนใจซื้อภาพไหมนะครับแล้วเราก็จะถามมันว่าของดีอะไรหรือว่าไม่เอานะครับก็เราก็ตอบไปเลยว่าไม่เอาซึ่งถ้าเราตอบไปว่าไม่เอานะครับไม่ซื้อก็ไปอย่ามาขวางค่าทำมาหากินอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะใบเมเปิลมันยังไม่ขึ้นนะครับอาจจะต้องรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะคุณผู้ชมซึ่งอาจจะต้องรออ่ะถ้ามันไม่ขึ้นนะครับก็เฮ้ยทำไมถูกไล่จับวะฮะทำไมผมถูกไล่จับอะอะไรอะเอาใหม่นะครับมันไม่ขึ้นก็ต้องทำใหม่นะคุณผู้ชมไม่เอาไม่เอานะครับก็กดไปได้เลยอ่ะรอบสองนะครับ quest มันขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอบแรกไม่ยอมขึ้นดีนักนะครับก็กดซ้ำๆไปก็ได้นะคุณผู้ชมซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับเราเนี่ยก็จะทำการคุยกับมันนะครับใน quest เหมือนเดิมซึ่งตรงนี้นะครับมันให้เราไปดูที่สะพานลุงเราก็กดตามพิกัดมันไปง่ายๆแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปนะครับให้เราคุยกับตัวนี้มันให้เราทำอะไรบ้างอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะรู้สึกไม่สบายนะครับเมื่อวานยังดีอยู่เลยวันนี้ทำไมถูกจับได้ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับก็อ่ะคุยไปนะครับอ่ะแล้วก็บัณฑิตวิ่งหนีนะครับโดยนี้แล้วเราก็จะเอ่อไปเก็บสิ่งของที่ตกนะครับเราก็ทำการเก็บมาได้เลยคุณผู้ชมได้รับแผ่นหินเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปสอบถามที่ริวซานต่อเหมือนเดิมสอบถามหลี่จือหลานนะครับโอเคข้ามไหมหรือผมจะต้องให้คุณผู้ชมดูเนื้อเรื่องไปด้วยคือบางทีเราต้องอ่านเนื้อเรื่องด้วยนะสอบถามข่าวจากริวซานเหมือนเดิมนะครับผู้ขายภาพเราต้องการไหมนะครับเอ้ยเราไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้นี้ผมไม่รู้แล้วมันจะต้องตอบอะไรวะอ่ะอันแรกไปแล้วกันนะครับอ่านเล่มเดียวแล้วอยากอ่านอีกไหมซื้อเพิ่มอีกนะครับซื้อเพิ่มแล้วมันก็ให้เรานะครับเจ้าของร้านขออีกเล่มซื้อเพิ่มอีกสองเล่มไปเลยก็ได้นะครับดูไม่ออกเลยว่าเจ้าหนุ่มนี้มีความอ่ะโอเคนะครับซื้อเพิ่มอีกเป็นสามเล่มคือแบบบังคับซื้อไงอ่ะหลังจากนั้นนะครับไปที่ร้านชาเพื่อเลี้ยงแขกนะคุณผู้ชม เป็น quest ลับนะ เราก็จะได้รับใบ เอ่อ เอามาไว้บวกค่า status ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้คือแบบอยากให้มาทำกันเพราะว่ามันจะเป็นแต้มเสริมให้เราเนาะ อันนี้นะครับมันก็จะให้เราเนี่ยหาที่นั่งนะครับ เราก็นั่งไปเลย ไม่ต้องอะไรมาก หลังจากนั้นก็สนทนากันนะครับกับตัว เอ่อ หลิวซานเหมือนเดิม อ๋อ มันไม่ให้ค่าหมด แล้วก็ตำหนิข้าราชการนะครับ เดี๋ยวเราด่ามันก่อนแป๊บนึง แค่ฝีมือนะครับ โธ่ เธอช่วยครอบครัวได้ชั่วคราว แต่จะช่วยไปตลอดชีวิตได้หรือ อ่า ข้าจะอยู่นี่ไปตลอดชีวิตนี่แหละ เจ้า อ่ะ วิ่งหนีไปแล้ว อะไรอะ อะไรอะ ไหนไม่กลัวไง แล้ววิ่งหนีทำไม แล้วทีนี้นะครับจะปลอบ เอ่อ ในส่วนของยายหานะครับ เราก็เข้าไปปลอบใจแกนิดนึง โอเคนะครับ สุยเอ๋อคนดีอย่าร้องไห้ โอ้ my god เด็กร้องไห้ว่ะ เอาขนมให้น้องได้ไหม <laughs> ไปต่อที่การซื้อขนมปัง อ๋อ มันซื้อขนมปังมาให้เด็กแน่เลยผมว่า ผมยังพูดไอ้ขนมให้เด็กได้ไหม อันนี้ผมเดานะ ไม่รู้ว่าซื้อขนมปังกินเองหรือซื้อขนมปังให้เด็กนะ โอเคนะครับ จ่ายไปยี่สิบ เอาขนมปัง เอ้า จริงๆด้วย อันนี้ผมแบบไม่รู้เรื่องเลยนะคุณผู้ชม คือแบบความคิดตัวเองล้วนๆว่าเออแบบอยากให้ขนมเด็กไง เด็กมาร้องไห้ เอาติ ให้ขนมปังเจ้าไปนะครับ แล้วก็พูดคุยกับยายหานเนาะ quest มันยาวหรือว่าเป็นเพราะผมอ่านเนื้อเรื่องมากเกินไปคุณผู้ชม มันให้เราไปจวนเซินโหอีกแล้ว เจ้าเป็นใครนะครับ คุยกันอีกยาวๆเลย เฮ้ย ผมคิดว่ามันจะสั้นๆนะ แต่มันไม่สั้นว่ะ เราไม่สามารถกอ quest ได้ด้วยนะครับ มันจะแบบว่าพาเราไปเองอะ คือแบบจะต้องดูเนื้อเรื่องโน้ตเรื่องมันด้วย ผมอาจจะต้องเร่งความเร็วให้คุณผู้ชมนะครับ เพราะว่า quest มันโคตรยาวเลยคุณผู้ชม คือถ้าไม่เร่งความเร็วน่าจะไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเร่งเนี่ยความเร็วให้ในตัว quest นะครับไม่ได้ยากเลย แต่ว่ามันใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนาน แล้วก็แบบว่าเดินไปตัวนู้นตัวนี้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนะครับก็ทำได้เลย quest นี้สบาย แต่ว่านานแค่นั้นเองนะ อ่ะมันให้เราจุดไฟที่หลุมศพนะครับ แล้วก็จุดไฟไป ซึ่ง quest นานจริง แต่มันได้ของค่อนข้างคุ้มนะครับ คุ้มค่าที่จะทำอยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็มาทำกัน คือแบบเป็น quest แฝงไงใบเมเปิลดังนั้นก็ใช้เวลานิดนึงนะ อ่ะเราได้เป็นตัวคัมภีร์มาแล้วนะครับคัมภีร์หูเฉียนนะ ซึ่งคัมภีร์เนี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นแต้มนะครับ เอาไว้ให้เราเนี่ยใช้นะครับ เพื่อที่จะอัพในส่วนของค่า status หลักเรา ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปใช้มันได้นั่นเองเนาะเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมลืมว่าเรามาเข้ามารับในส่วนของจดหมายด้วยนะ เราจะได้เป็น skill นี้มานะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะกดใช้ skill ปากกาสันติสุขเนี่ยได้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้รับในส่วนของตัว skill นะครับ ที่เป็น skill ของเอ่ออันนี้นะครับ อยู่ไหนวะ นี่นะครับ เราจะได้เป็น skill เอ่อเจ้าตัวพู่กันแห่งสันติมานั่นเองนะครับ ก็มีของแถมอันนี้มาให้ด้วย ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชม ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ